เราคิดว่าเป็นเลข5
อืม
1 2 3
เฮ้ยจุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเลขห้าเลยเหรอ
เฮ้ย
อ่ะบาสอย่าเพิ่งโซน อ่ะ
อ่า
นี่ว่าเราต่อไปมันออก15ชัวร์15อ่ะเราเอา15ไป เฮ้ยเฮ้ย15ได้2คะแนนตามนี้เนาะ เราตอบเลขอะไรไปวะ เลข6ถูกแล้ว <laughs>
6 7 8ที่บรรยากาศดวงไม่มี
ลืม ชอบกินไข่ต้มเหรอ อยากเติมเกมราคาถูกต้องนี่เลยกับ ACK Game Topup Center ไม่ว่าจะเล่น Genshin Impact Honkai Star Rail Roblox หรือว่าเกมอื่นๆก็มีให้เลือกเติมอย่างมากมาย สะดวกเติมไว ปลอดภัย 100% ต้องที่ ACK Game Topup Center อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ฮะทายเลขเกนชินทายเลขที่ใช่ถ้าถูกก็ได้คะแนนวันนี้นะคะพวกเราทั้ง4คนเนี่ยจะมาเล่นทายเลขฮะซึ่งมาจากไอเทมที่อยู่หน้าจอณขณะนี้เลยนะครับเป็นไอเทมกล่องของลีเน็ตเนาะก็เรียกได้เลยว่าเฮ้ยถ้าเราทายเลขที่ใช่เนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราอธิบายก่อนเลยดีกว่านะครับอธิบายกติกาการแข่งขันก่อน ก็มาลุ้นกันว่าใครจะได้คะแนนเยอะที่สุดใครจะเป็นผู้ชนะในคลิปนี้นั่นเองเนาะซึ่งวันนี้นะผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนก็คือเหล่าบรรดาในน้องๆถั่วแปบ Family ทั้ง3คนเลยสวัสดีคนแรกก่อนสวัสดีกับบาสเกชินไม่ใช่เกมมือถือ
ดีครับ
อ่ะก่อนอื่นเลยนะก่อนอื่นเลยบาสเป็น Ayaka ใช่ไหมเป็น main ของ
ใช่
ใช่เป็น Ayaka ที่เป็น skin เนาะซึ่ง อยากได้ความแบบความขิงหน่อยอ่ะบาสคิดว่า challenge เนี้ยบาสจะสามารถเอาชนะพวกพี่ได้ปะ
โอ้ยสบายผมมิสเตอร์หมอดูอะ
เรื่องการเดาเราเก่งไหม
อืม ผมจำได้ว่าผมเคยเดาวิชาวิทย์จนครูต้องมาเรียกอ่ะ
อุ้ยแปลว่าเราเดาเก่งเหรอ
ผมได้4เต็ม40อ่ะ
โอ้โห เดากันไง โอเคเดาแบบใดนะฮะอ่ะแล้วก็ต่อไปคนที่2ครับสวัสดีทางด้านของซันจาก
<laughs>
SuntaiyouTV
สวัสดีครับ
โอ้โหดูดิเล่นใหญ่อีกแล้ว
นี่เอาไปเลย
แแป๊บนึงนะคนนี้เล่นใหญ่ฉันรู้เลยว่าคนที่เล่น
สวยงาม
Furina จะเล่นใหญ่มากกว่าเดี๋ยวรอดูเลย <laughs> ซึ่งซันเนาะก็เป็น Ayaka เหมือนกันจะเป็นร่าง default ร่างต้นฉบับนะครับร่างเริ่มต้นนะฮะอ่ะซันคิดว่าการเล่นคอนเทนต์เนี้ยซันจะสามารถเอาชนะได้ปะ
โอ้ยสบายสบายครับขนาดแบบทายเลขหวยยังถูกอะถูกมาแบบ10 กว่างวดแล้ว
อุ้ยอันนี้หลังใหม่นะบอกพี่บ้าง <laughs> บอกพี่บ้างนะ <laughs> โอเค
บอกได้เลยว่ารางวัลที่หนึ่งไม่ไกลเกินมือ
เฮ้ยก็เกินไปเอาว่ะ
โอ้
อ่ะแล้วคนต่อไปครับสวัสดีทางด้านของตัว Waygrit
สวัสดีจ้า นี่
นี่ไงนี่ไง นี่ไง นะฮะซึ่งตัวก็เป็น Furina เนาะไหนตัวคิดว่าคอนเทนเนอร์ตัวจะชนะปะ
เฮ้ยจากประสบการณ์10 ปีที่เคยใบ้หวยเนี่ย
โอ้ใบหวยยังอยู่วงการหวยอีกเหรอโอ้โห
ถูกทุกงวดอะถูกกิน
เอาตัวรีบอะตัวไม่รอให้เราชงก่อนนะตัว เราก็เลยบอกอ๋อถูกได้รางวัลที่หนึ่งเหรอตัวถูกกินโอ้ตัว
ไม่ได้นัดกันมา
โอเคก็นี่แหละความแบบเรียวๆเนาะไม่มีการเตรียมใดๆทั้งสิ้นนะฮะและส่วนตัวผมเองนะครับก็เป็น Hu Tao นี่เรียกได้ว่าวันนี้ ทุกคนเอา main ตัวเองมาเล่นหมดเลย เรียกว่าเดิมพันด้วย main ตัวเองนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับเราจะเริ่มรอบที่หนึ่งเนาะบาสก่อนบาสคิดว่าหมวกเนี้ยจะโผล่เป็นเลขอะไร
ผมว่า7อะไว้ 7
7 ต่อไปซันล่ะ
จากการคำนวณและทฤษฎีแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นเลข6กับหัวก็คือ9ครับผม
เลข 9เลข7เลข9โอเคตัวล่ะคิดว่าเป็นเลขอะไร
คิดว่า
ฮะ
สอง
อู้ต่ำเลยเหรอทำไมอะทำไมถึงว่าเป็นต่ำ
เพราะว่าดวงกำลังมา
เอ้ย
เอาบางทีเขาอาจจะรู้ก็ได้แบบเขามีเจ้าของหมวกไงแบบเขาเป็นเจ้าของหมวกดูหมวกก็ดิ
โห
เออ
เจ้าของหมวกคือเราไม่ใช่เหรอคือพี่เองนะ
ไม่หมายถึงดูหมวกบนหัวฟูริน่าดิ
อ๋อ
เออใช่
ขอโทษนะเราก็มีหมวกนะเอ้ยนะ Ayaka เธอก็มีหมวก
อ่ะแล้วก็มีหมวกนี่มา
อ่ะแล้วเธอเป็นใครเนี่ยไม่มีหมวกอ่ะ
ตายแล้วแตกกลุ่ม
เราคิดว่าเป็นเลข5 มาเริ่มนะเราจะจวดแล้วนะ1
อืม
2 3
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเลขห้าเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยแฮก
เฮ้ยเกิน
แฮก
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่รู้อันนี้ไม่มีการเตรียม
เฮ้ยนะ
จะ เฮ้ยเฮ้ยเลข5เฉยเลยอุ้ยได้2คะแนนครับเฮ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เขาอาจจะมีการตุกติกหรือเปล่าแบบเป็นเจ้าของหมวก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เอ้ย
เลข5เฉยเลยอ่ะงงมากไม่คิดว่าจะออกด้วยนะ
<laughs>
โกงอ่ะแอบโกงมะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวรู้เลย <laughs> อ่ะมารอบต่อไปบาสเลขอะไร
รอบนี้ผม13ไป
อุ้ย13ซาร่า
17แล้วกันครับ
โอ้17ตัว
อืม10
โอ้เฮ้ยรอบนี้2หลักหมดเลยอะของเราใช่ไหมเฮ้ยเราอยากได้เลข19 19 แล้วกันถ้าออก19นะคือแฮกละ
เฮ้ย
เอาละ
<laughs>
โอเคเอาละนะครับรอบที่2นะครับ3 2 1เลข7
เฮ้ยเลข7
ใครใกล้เคียงสุด10
อ่ะ
เลข10 อ่ะเมื่อกี้แค่10
13
10
อ่ะ
ใกล้สุด
เรา10ใกล้เคียงกว่าเรา
ใกล้สุด
โอเคงั้นก็ตัวได้ไป1คะแนนรอบที่2เนาะคือตัวได้ไป1คะแนนเนาะตอนนี้ทบทวนนะครับผมได้2ตัวได้1แล้วก็บาสกับซันได้0นะฮะโอเค
ใกล้เคียง
ทีม Ayaka สู้ๆครับ
อ่ะต่อเอาพี่เริ่มก่อนบ้าง20ละกันอ่ะ20
โอ้
20คนอื่นล่ะ
อ่า
บาส
ผมสาม
โอ้อ่ะซันนะ
เอาเป็น8แล้วกันฮะ
3 8อ่ะแล้วตัวล่ะ
เอาเป็นสี่
โอ้3 4 8แล้วก็20โอเคมาแล้วนะรอบที่3ไปดู โอ้ยใครตอบ4อ่ะใครอ่ะ
เฮ้ย
สี่
เฮ้ยสี่
สี่
ใครอ่ะใครพูด4อ่ะ
เรา
เอ้ยตัว
โอ้
โอ้ 3คะแนน
โอ้ ยตัวได้3คะแนนแล้วอ่ะเกิน
ทีมอายากะเรา
คะแนนเดียวยังไม่มีเลย
คะแนนเดียวยังไม่มีทีมอายากะดวงไม่มี
ชอบกินไข่ต้มเหรอ
อร่อยนะมีโปรตีน
เอาคนที่เขาได้ให้เขาพูดก่อนเลยแล้วกันอ่ะตัวเดามาเลขอะไร
13
โอ้13ให้สั่นก่อนบ้างอ่ะ
11ครับ
11บาทล่ะ
10
โอเคงั้นเราตอบ12เอาสิ โอเคเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าเนาะไป โอ้18
โอ้โห18
8
ใครใกล้เคียงสุดอันเนี้ยใครพูด13ไปเมื่อกี้ตัวเหรอ
ใช
โอ้ยตัวได้อีกแล้วอะโอ้ตัวได้4แล้วอะอะไรอะ
่
เอาเลข8อะเลข8รอบเนี้ยเราเลข8
ตอนนี้เราเก้า
ตัว9 อ่ะสองคนอัยการ2
เก้า
อ่าผมหนึ่งเลยอะ
โอ้ บาสบอก1แล้วซันล่ะ
5ครับ
โอ้1 5 8 9เนาะไปเริ่มนะ 1 2 3โอ้
อืม
เฮ้ย
14
เออ 14
โอ้โห
ใครใกล้สุด ตัวอีกแหละ
อีกแล้วใช่
เกินไปนะเกินไป
เกินปุยมุ้ย
ไปกอดคอกินไข่ต้มกันต่อไปอายากะอีกคนนึง
อ่ะรอบนี้17เรา17
อ่ะผม10
เรา 20
อ้าว ตัวบอก20นี่บอก17อีก2คนบาสบอกว่า
ผม10ผม10
10ซันล่ะ
14อ่ะรอบนี้14ฮะ
เอ้ยเอาเลขที่ได้เมื่อกี้เลยเหรอ
ใช่เลยที่ได้เมื่อกี้เลยฮะ
บาสเริ่มนะ1 2 3โอ้ย1
เอา
โอ้โหหนึ่ง
หนึ่ง โอ้
ใครตอบน้อยสุดรอบเนี้ย
ผม10ใครมีใครต่ำกว่านี้ไหม
ไม่มีอ่ะงั้นแปลว่าบาสได้ไป1คะแนน
1คะแนน
โอ้อายการหนึ่งคะแนนกลับบ้านได้มีคะแนน
เฮ้ยมาแล้ว1 คะแนน
อ่า
แล้ว
อ่ะรอบนี้เนาะเราเอาเลข4อ่ะตัว
หก
อ่ะตัว6เรา4อ่ะอีก2คนบาส
ผม12แล้วกัน
อ่ะ12ซัน
ขอเป็น7แล้วกันครับ
โอเค ไป อุ้ยเลข
อุ้ยห้า
5 เราตอบ4
โอ้ย
5 เฮ้ย
อ่ะ ตัวบอกอะไรเลขอะไรไป
หกหก
อ้าวงี้เราก็ได้1คะแนนคู่
โอ้โห
อ้าวได้อีกแล้ว
เอา
หนึ่งคะแนนเท่ากัน
โอเคก็คือเราได้1เป็น3ส่วนตัวได้อีก1เป็น6คะแนนนะฮะตอนนี้โอ้ย
อ่า
เอาละ
โอ้โหเอาอายากาศบอลรวมกันสองคนยังสู้ใครไม่ได้เลยซ้ำอ่ะ
ตัวจะชนะแล้วเนี่ย อ่ะต่อไปให้ทุกคนพูดก่อนบ้างเอากันที่ สันพูดก่อนเลยอยากได้เลขไหน
รอบนี้ขอเป็น2แล้วกันฮะ
2บาสล่ะ
อ่าผมเชื่อในดวงตัวเองผมว่า16
16อ่ะตัว
อื15
โอ้โห เมื่อกี้2ใช่ไหมโอเคเราเลข9ไป9นะ9 9 9หุ้ย7เดี๋ยวนะ ก็ใกล้เคียงสุดเลยทางเนี้ย
อ่า
เอ้ยได้อีก1ขาเป็น4ครับผม4คะแนนแล้ว เฮ้ยต้องตามตัวให้ทันละ อ่ะต่อไป เราเอาเลข11ตัวก่อนอ่ะ
17
10โอ้โห17 อ่ะบาสล่ะ
โอ้ 15
15ซันล่ะ
14ฮะ
โอ้โห เรา 11ซัน14บาส15ตัว17นะฮะ
โอ้
ปรากฏว่าเป็นเลข เฮ้ย
เอ้า
เลข
เฮ้ย
เอ้า
7ใครตอบใกล้อ้าวเราได้เอาเมื่อกี้เราตอบ11เนี่ยเราใกล้สุดเอ๊ะ
โอ้
เราเป็น5แล้ว
โอ้ยห้า
โอเคเริ่มตีเข้ามาหาตัวละ
อะไรกันเนี่ยตอนแรกคิดว่าจะออกไปสองตัวซะอีก
นี่ว่าเราต่อไปมันออก15ชัวร์15อ่ะเราเอา15อ่ะบาสอย่าเพิ่งโซน
อ่าเลข9แล้วกัน
อ่ะ15บาสบอก9ซันล่ะ
ยังเชื่ออยู่ก็คือ14ฮะ
14โอเคตัวล่ะ
6
โอเคไป เฮ้ย
โอ้
15ได้ 2คะแนนได้ 2 คะแนน
ไอ้ แฮกวะเนี่ย
เย้
โอ้โห
ได้เท่าตัวแล้ว6คะแนนตีเสมอตัวแล้ว
โอ้ยตีตื้นแล้วโอ้ย
เฮ้ย
เอาวะเอาวะ
แต่ตรงนี้เรามีเรืออยู่เราน่าจะขับกลับบ้านได้อยู่นะ
<laughs>
เฮ้ย เห็นไหมเราเมื่อกี้เรื่องพูดอยู่เลยว่าเฮ้ยเราต่อไปมันต้องออก15ชัวร์ นี่ว่าเราต่อไปมันออก15ชัวร์ ส่วนต่อไปเราว่ารอบต่อไปมันออกเลข10 Ayaka 1 Ayaka บาสก่อนอ่ะ
11
11ซันล่ะ
4ฮะ
4อ่ะตัวล่ะ
13
โอเคจำไว้เนาะใครเลขอะไรไว้4 10 11 13เลข10เลข10เลข10
เฮ้ย
โอ้โห
ใครตอบมากสุด
ใครเยอะสุดอะ
ใครบอก13นะ
เอาเรา
โอ้โหตัวได้อีก1คะแนนเป็น7อีก3คะแนนเขาจะจบแล้วคนเนี้ย
เย้ <laughs>
เอาละ วันนี้เนาะมาลุ้นกันว่าใครจะได้ที่1นะฮะเราเอาเลข1บ้างอะเราต่ำสุดเลย1
เฮ้ยแย่งเลขในใจอะ
เอาไว้รอบหน้าก็ได้อะแต่พี่ขอ1ก่อนอะตัวเลขอะไร
10
10อ่ะบาส
ผม16
16อ่ะซัน
สองแล้วกันฮะ
โอเคจำไว้นะว่าใครเลขอะไร1 2 3เลข1เลข1เลข1อุ้ย 17ใครตอบ 16อ่ะ
เอ้าอุ้ย เย้
เอ้าบาส
ได้อีกแล้วหนึ่งคะแนนไอ้น้อง
โหแต่สงสารซันมากเลยยังไม่เคยได้สักคะแนนเดียว
<laughs>
อ่ะเราเอาเลขวันเกิดตัวเองเลยต่อไป18ชัวร์18อ่ะคนอื่นบ้างตัวอ่ะ
5
อ๋อ5อ่ะ
ผมเอา8
8อ่ะ ซันอ่ะ
สามครับ
3 5 8 18นะฮะ3 4 18อุ้ยใครตอบ4อ่ะใครตอบ4กับ3อ่ะ
เมื่อกี้มี3กับ5
ใครตอบ3กับ5เมื่อกี้
ผมตอบสามไปฮะ
อ้าวแล้วตัวก็ตอบ5ใช่ไหม
ใช่
อุ้ยได้คนละ1คะแนนอุ้ยแต่ตัวได้8แล้วดิตอนนี้8 คะแนน
เอ้ยแปดแล้ว
เฮ้ยถ้าเกิดตรงนี่คือชนะเลยนะ
ถ้าตอบตรงคือตัวชนะเลยนะเกมจบทันทีนะ อ่ะเมื่อกี้เราได้กี่คะแนนแล้วเลข6ใช่ไหมเอาเลข6เลยอ่ะเลข6ตัว
14
14อ่ะ บาส
ผมเอา8เหมือนเดิม
อ่ะ8แล้วซัน
ขอเป็น7ครับรอบนี้
โอ้โห6 7 8 14นะตามนี้เนาะ เราตอบเลขอะไรไปวะ เลข6ถูกแล้ว <laughs> ลื
6 7 8
ม ไปเริ่ม1 2 3เลข6
7
อุ้ย
เอ้า
อุ้ยเฮ้ย
อ่ะก็ตัวไกลสุดทางเงี้ย
อะ
9
โอ้โห9แล้วอะ อุ้ยเกมจะจบแล้ว อีกคะแนนเดียว
อีกตาเดียว
ตอนแรกอ่ะพี่ตัวบอกว่า ใบหวย
ไม่ไหว
ถูกตลอดใช่ไหมแล้วบอกว่า ถูกกินแต่คราวเนี้ยสลับกันแล้ว ไอ้ถูกกินเป็นผมมากกว่า
รอบต่อไปเราเอาเลขเอา20เลยอะเอาสูงสุดเลย20อ่ะตัว
19
โอ้โห โอเค
ผม18ไป
โอ้ 18ซันล่ะ
โหเลี้ยง
วัดใจไปเลย17ครับ
17 18 19 20นะโอเค1 2 3 20โอ้9ใครตอบ
โอ
9
น้อยสุด้
เฮ้ยผมน้อยสุด
เอ
อ้าวเท่าแล้วตอนนี้ก็คือซันได้2แล้วก็บาสได้2อ่ะเท่ากันละ อ่ะต่อไปเอาเลข3เราเลข3ตัว
7
อ่ะตัว7อ่ะบาส
ผม10
เลข10อ่ะซัน
9ครับ
โอเคตัวตอบเลขอะไรไปนะ
7
<coughs> ขอให้ไม่ใช่เลข7แล้วก็ขอไม่ให้เป็นเลขใกล้เคียงด้วย
อี
1 2 3เลข3อุ้ย
โอ้
โอ
อุ้ย 16 ผม10ผม10
16ใครตอบสูงสุดเมื่อกี้ อ้าวบาสได้ไปอีก1เป็น 3
ได้แล้ว เฮ้ยยังสกัดกันได้อยู่
เกมตึงว่ะเกมตึงเฉยเลยโอเคแต่ตัวนี้คือแป๊บเดียวก็จะชนะแล้วเนี่ยถ้าตอบใกล้เคียงก็ชนะแล้วเนี่ย อ่ะรอบนี้เราเอาเลข14ซันตอบเลขอะไรดี
11ครับ
11บาส
10
อ่ะ10 11 14แล้วตัว
อ่า15
โอ้โห10 11 14 15มันใกล้เคียงมากเลยเนี่ย1 2 3โอ้โห
โอ้
เนี่ยเรารู้แล้วว่าใครชนะเนี่ยจบละก็คือตัวตอบเลขที่มันใกล้เคียงกับเลขที่สุ่มได้ไง
เออ15เรา15ชนะ
ใช่โอ้ไม่รู้ตัวด้วยนะประเด็นเขาไม่รู้ตัวด้วย สรุปผลการแข่งขันนะครับผมคอนเทนต์นี้นะฮะคนที่ได้คะแนนไปก็คือตัวนั่นเองนะครับที่1นะฮะโอ้โหได้ไป10คะแนนนั่นเองส่วนที่2นะครับเป็นผมเองนะครับได้ไป6คะแนนนะฮะที่3ครับเป็นบาสกิชินไม่ใช่เกมมือถือนะครับได้ไป3คะแนนแล้วก็ที่4เป็นทางด้านของซันซันทียูทีวีได้ไป2คะแนนนั่นเองเฮ้ยก็ทุกคนสามารถถ้าใครดูคอนเทนต์นี้อยากเอาไปเล่นตามก็ไปเล่นกันได้นะก็ขำๆสนุกดีเนาะมันมีความแบบว่าปั่นๆลุ้นๆดีนะฮะเอาแบบว่าเล่นตามได้เลยนะครับอย่าลืมแบบว่าถ้าลงคลิปก็แท็กด้วยก็ดีนะฮะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้พวกเราทั้ง4คนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่ บายบาย
จ้า
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้